กดแล้วใช่ไหม ดูดีๆกูดูไม่ดี ดู
ดูดีๆดูดีๆดูดี
จะดูทำเหี้ยดีๆชิบหายมึงออกคอจะดูดีๆมึงมาจากไหนฮะ
ตายแล้ว
ตายห่ามึงตายนานแล้ว ไปเหี้ยผีไอชิบหาย ดู กัดฟัน ดู ไป
ไปแล้วครับไปแล้ว
ไป พอแล้วเหี้ยไอสัตว์กลายเป็นผีไปแล้วกูไปเหี้ยรอกูเสียงสองอะไรที่หาย ดู
พอแล้วจานครับ
เอาหายแล้วไอสัตว์เอ้ยเอามา เข้ามาใกล้ขอดูอีกทีนึงอย่าเพิ่งตัดนะนั่งขัดสมาธินะเอา ไม้ใกล้นะ ไม้ใกล้มา หลับตาหนึ่งมือ หลับตาทำเร็ว เวสะภูหลับตา เวสะภูสะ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 โอเคอ่านทั้งหมดนะ ไปดูเหี้ยอะไรเชิญ